โอ้เมื่อคืนหิมะตกทุกคนดูหิมะเกาะหน้าต่าง แฟนลีตื่นเช้านะทุกคนพาน้องหมาออกไปเดิน ก็แฟนอยู่บ้าน ดูบรรยากาศ ดูแสงแดดมันเข้ามา ดูค่ะทุกคนเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ฝนไอหิมะตก ดูบรรยากาศยามเช้า เช้าไหมอะตอนนี้เกือบสามโมงเช้าแล้วทุกคน ตื่นเช้ามาก็เจอบรรยากาศแบบนี้เลย ดูบรรยากาศด้านหลัง กี่องศาโหลบสี่นะทุกคน ดู ลบสี่องศา โหหนาวอ่ะ นี่ลีไปร้านเอเชียมาเมื่อกี้ไปซื้ออันนี้มา อยากกินทุกคนมันเป็นไส้ ไส้ถั่ว แล้วก็ ลูกแพรเหรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนแอปเปิลนะทุกคน ลีไปร้านเอเชียมาแล้วก็ นี่ ลีซื้อมะระมาทุกคนแล้วก็มะเขือ แล้วก็กระเจี๊ยบลีกะว่าจะ ทำน้ำพริกกะปิกิน แล้วก็ได้ เอาปลาทูเนาะทอดปลาทูหรือจะทอดไข่ดีลองลองดูก่อน ลีหุงข้าวไว้รอข้าวสุกคือไม่ได้กินข้าวมาประมาณสองสามมื้อละ สองสามมื้อสามไม่ใช่สองสามมื้อสองสามวันละ มันก็เลยแบบโอ้โหหิวโหยกินอย่างอื่นเนาะมันก็ไม่เหมือนกินข้าวอ่ะ นี่นะทุกคนมันเป็นขนมจากตุรกี เขาบอกว่าเพื่อนร่วมงานลีเป็นคนแถว อ่าพวกอาหรับิกเนาะพวกพวกนั้นแหละเขาก็ไปเที่ยวตุรกีมาเขาก็จะกินเขาก็จะกินอาหารตุรกีด้วยนะเขาก็แนะนำลีมาว่าอันเนี้ยอร่อยลีถ่ายรูปไปให้เขาดูนะว่าเออเคยชิมอันนี้ไหมอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเอออร่อย เราก็เลยลอง ลองกินดูลอง ซื้อมาลีเคยกินสีเขียวนะแต่ว่ามันเป็นของญี่ปุ่น มันเป็นตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นน่ะ อันนี้เขาบอกเลยว่าเป็นของตุรกีข้างในมันก็จะเป็นเม็ดถั่วทุกคนถูกไหม เนี่ยเม็ดถั่ว อืม อร่อยทุกคน ข้างนอกลีไม่แน่ใจว่าเป็นมะพร้าวหรือเปล่ารอบๆ ก็ไม่หวานมากเนาะ อืม อืมอืมอืม ก็เดี๋ยว มานั่งคุยกันก่อนก่อน ก่อนกินข้าวรีรอข้าวสุกเนาะเพราะว่า น้ำพริกกะปิอะ น้ำพริกกะปิแป๊บเดียวมันก็เสร็จเนาะผักเราก็ ต้มไปพร้อมๆกัน อืม ถามว่า ตามหัวข้อคลิปนะทุกคนถามว่ามาอยู่นอร์เวย์โชคดีไหม โชคดี <laughs> หรือไม่หรือจะไปอยู่ประเทศอะไรที่มันโชคดีกว่า คือ ใครอ่าที่เป็นสมัยเด็กๆเนาะสมัยเด็กๆอ่ะ วัยรุ่นน่ะทุกคน ใครเคยฝันไหมอยากไปเที่ยวไหนคือลีไปเช็คดูทางอินเทอร์เน็ตนะทุกคนทาง YouTube อ่ะ เขาบอกว่าประเทศอันไหนที่แบบมีคนใฝ่ฝันอยากไปมากที่สุดอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามลงมาเรื่อยๆฝันที่จะไปเที่ยวนะคือไปเที่ยวอ่ะคือก็คงไปอยู่ด้วยไปเที่ยวด้วยไปอยู่ด้วย ประเทศที่ใฝ่ฝันก็คือประเทศฝรั่งเศส ฝรั่งเศสฝรั่งเศสอิตาลีอะไรพวกนี้คือเด็กๆนะคืออยากฝันอยากไปเที่ยวอยากไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์นิวซีแลนด์อะไรพวกนี้คือฝันมากโดยเฉพาะฝรั่งเศสกับสวิสเนี่ย คือเด็กๆเนาะเราอยากฝันอยากไปอยู่คือประเทศนอร์เวย์นี่เราไม่รู้เลยนะตอนนั้นอะ เรารู้แต่ประเทศเพื่อนบ้านคือโคเปนเฮเกนก็คือเดนมาร์กเนาะแล้วก็สต็อกโฮล์มก็คือสวีเดนคือตอนนั้นคือคือพูดถึงว่าถ้าจะมาเที่ยวเนี่ยสต็อกโฮล์มเนี่ยอันดับหนึ่งเลยที่ที่คนคิดกันสต็อกโฮล์มโคเปนเฮเกนอะไรเงี้ยเดนมาร์กสวีเดนคือนอร์เวย์ไม่ได้อยู่ในหัวเลยสมัยเรียนเนี่ยเรียนสมัยที่เรียนเนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกไวกิ้งอะไรพวกนี้คือเราไม่รู้ไวกิ้งก็คือนอร์เวย์สมัยนู้นเนาะเด็กๆสิบสี่ สิบห้าเรียนมัธยมอะไรเงี้ย รู้แต่หมีขาวขั้วโลกเหนืออะไรเงี้ยรู้อย่างนั้นเนาะไม่รู้ว่าประเทศนอร์เวย์เป็นยังไง อืมแล้วถามว่าส่วนใหญ่ละเมื่อวานนี้คือนั่งคือเราลีทำหัวข้อคลิปนี้ก็เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยนั่งคุยกับคนนอร์เวย์เนาะเพื่อนร่วมงานเขาก็คือว่างๆเราก็จะถามกันว่าเออคิดยังไงมาอยู่ที่นี่เคยฝันว่าคิดจะมาอยู่ที่นอร์เวย์ไหมมาได้ยังไงอะไรเงี้ยเราก็คุยกันอะไรเงี้ย คือเราก็บอกไปตามตรงนะเราไม่รู้จักนอร์เวย์เลยตอนนั้นสมัยวัยรุ่นเนาะ สมัยแบบสิบสี่ สิบห้าเรียนมัธยมอะไรเงี้ยคือความถ้าเราเรียนวิชาสังคมหรือความรู้รอบตัวอะไรเงี้ยมันก็จะเรียนเรียนเกี่ยวกับภูประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศอะไรเงี้ยภูมิศาสตร์อะไรเงี้ยเราก็ยังไม่รู้จักนอร์เวย์นะมันอยู่ไกลมากเลยเราเรารู้แต่เออถ้าไปคือคนใฝ่ฝันอยากไปอเมริกามากคืออเมริกาแต่ตัวลีจริงๆแล้วอะถ้าอยากไปเที่ยวคืออยากไปเที่ยวฝรั่งเศสอิตาลีตอนนั้นนะถ้าอยากจะไปอยู่จริงความคิดของลีลีอยากไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษคือฝันตอนนั้นคือฝันแบบคือก่อนเรียนมหาลัยเนาะอยากไปอยู่อังกฤษมากเลยเมืองผู้ดีอยากไปอยู่อังกฤษคือทุกคนใฝ่ฝันอยากไปอเมริกาอะไรเงี้ยลีอยากไปอังกฤษ อ่าก็เลยบอกเพื่อนๆไปเมื่อวานบอกเพื่อนร่วมงานไปแล้วพอลีก็เลยบอกว่าเออโอเคพอมาอยู่นอร์เวย์แล้วเนี่ยคือรู้แล้วว่าจะต้องมาอยู่นอร์เวย์ก็เลยศึกษาศึกษาเกี่ยวกับนอร์เวย์นะว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยโหมีแต่หิมะจะมีข้าวกินไหม หรือจะกินแต่มันฝรั่งอะไรเงี้ยจะเจอหมีขาวไหมอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ได้ยังไงหนาวอากาศติดลบก็คือคิดไปอย่างนั้นเลยเนาะครอบครัวก็คิดแล้วก็ก็เลยมาสรุปว่าโชคดีไหมที่มาอยู่นอร์เวย์บอกเลยนะคะทุกคนสาวๆพี่ๆน้องๆเพื่อนๆแม่ไม้ลูกติดอะไรเงี้ยใฝ่ฝันอยากจะมาอยู่ประเทศไหนประเทศที่น่าอยู่ที่สุด ไม่ต้องถึงที่สุดแต่ว่าคุณภาพชีวิตดี ก็คือลืมไปได้เลยแถวยุโรปใต้ยุโรปใต้พวกสเปนพวกอิตาลี เยอรมันอะไรพวกเนี้ยพวกที่อยู่ทางใต้ๆเนาะคือ คือถ้าคือยังไงล่ะคือบางประเทศน่ะเราเห็นว่าโอ้โหแบบ คงจะเป็นประเทศที่น่าอยู่แบบ คุณภาพชีวิตดีมันไม่ดีอย่างที่คิดมันดีสำหรับนักท่องเที่ยวคือไปเที่ยวได้แต่ให้ไปอยู่เนี่ยคนที่อยู่ฝรั่งเศสสาวไทยที่อยู่แถวฝรั่งเศสแถวสเปนแถวเยอรมันอะไรพวกเนี้ยก็อาจจะโอเคอ่าเยอรมันอาจจะโอเคนะแถวแบบ คือบางประเทศทางยุโรปอ่ะทุกคนโปแลนด์อะไรก็แล้วแต่นะ มันจะ ไม่เจริญเหมือนบ้านเรา <laughs> คิดคือคือคือค่าเงินเขาสูงกว่าเราแค่นั้นเองแต่พูดถึงความเจริญนะความแบบ อลังการนะบางประเทศน่ะด้อยกว่าเราอีกคนแบบไร้บ้านเยอะกว่าเราอีก ประเทศเรายังดีกว่าหลายๆประเทศในยุโรปนะทุกคนแต่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยลีไปมาแล้วก็คุณภาพชีวิตดีนะทุกคน คุณภาพชีวิตดีมากเอ่อแล้วก็ออสเตรียอะไรพวกเนี้ยโอเคเลยนะน่าอยู่ค่ะน่าอยู่ แต่ลีก็กลับมาคิดดูโชคดีค่ะลีจะบอกว่าโชคดีมากถ้าสาวๆคนไหนลีแนะนำนะเลือกผู้ชายฝรั่งนะเลือกประเทศแถวถ้าเลือกได้นะทุกคนแถวแถบสแกนดิเนเวียนนะคะก็คือพวกสวีเดนเดนมาร์กฟินแลนด์อะไรพวกนี้ นะแล้วก็นอร์เวย์แล้วก็อะไรนะไอซ์แลนด์อะไรพวกเนี้ย นั่นแหละนั่นแหละคือลีแนะนำนะโดยเฉพาะ อ่าสวีเดนนี่ลีไม่แน่ใจตอนนี้นะเพราะว่าเพราะว่าไม่รู้จะน่าอยู่เหมือนเมื่อก่อนไหมดูข่าวเยอะนะสวีเดนพวกอพยพเยอะนอร์เวย์ก็เริ่มทยอยมาแล้วแต่พูดถึงคุณภาพชีวิตนะคะทุกคนคือรัฐสวัสดิการดีมาก ดีมากนะตอนนี้นะคะทุกคนลีแนะนำคือทนหนาวค่ะทนหนาวก็คิดว่าจะอยู่ได้ไหมอยู่ได้อยู่ได้สบายทุกคนอย่างที่ลีบอกลีไปซื้อสากกระเบือยันเรือรบเลยของเอเชียของเมืองไทยเนี่ยอยากได้อะไรอยากกินอะไรมีเงินซื้อได้กินทุกอย่างไม่ต้องทำเองซื้อก็ได้ทำเองก็ได้นะทุกคนลีก็มาบอกว่าถือว่าโชคดีโชคดีทั้งทุกอย่างคืออ่าที่นี่นะสวัสดิการเนี่ย คือรัฐเนี่ย เปิดโอกาสให้ทุกคนนะได้ได้ได้ทำงาน เปิดโอกาสให้ทุกคนได้รับโอกาสต่างๆ คือคืออย่างโรงเรียนเรียนหนังสือเรียนศึกษาผู้ใหญ่เรียนแบบ คือไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเป็นพวกอพยพพวกต่างชาติที่เขาเปิดโอกาสให้เราไปเรียนศึกษาผู้ใหญ่แล้วหางานทำอะไรเงี้ยคือทั่วทุกคนละค่ะนอคนนอร์เวย์ก็เหมือนกันเสมอภาคกันหมดทุกคนคือคืออายุ ห้าสิบหกสิบนะทุกคนยังไปเรียนเลยลีมีเพื่อนร่วมงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลมาไม่รู้กี่สิบปี ตอนนี้เขาอายุ ห้าสิบห้า เขาเป็นพี่ลีนะห้าสิบห้าเขาเริ่มเรียน เป็นพยาบาลคือมันจะคือเขาเริ่มเรียนเป็นพยาบาลทุกคนคือห้าสิบห้ามันก็จะเกษียณแล้วนะทำงานอีกประมาณสิบปีก็เกษียณเขาก็เสียเวลาที่จะไปเรียนไปเรียนเพิ่มบางหลักเนาะบางบางหน่วยหน่วยกิตอะไรเงี้ย เขาก็ไปเรียนเพราะว่าเพื่อที่จะ up เงินเดือนแล้วก็ up เงินเกษียณให้เพิ่มขึ้น นะก็ทุกคนนะทุกคนเพื่อนร่วมงานลีก็ไปเรียนแบบ pharmacy อะไรเงี้ยคือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็มีคือ คือที่นี่เขาเปิดโอกาสเขาจะไม่มานั่งโอ้โหแบบ ว่าโอ้อีนี่แก่แล้วมึงยังมาเรียนอีกเหรอแก่แล้วเขาไม่รับทำงานอะไรเงี้ยคือห้าสิบหกสิบหางานได้อย่างที่ลีเคยทำคลิปมาแล้วทำหางานได้ค่ะยิ่งมีประสบการณ์ยิ่งดีเขาจะไม่ถืออายุไม่ ไม่ไม่เกณฑ์ไอ้ไม่ตั้งกฎว่าเอออายุเท่านี้เท่านี้อะไรยังไงเนาะคือถ้ามีประสบการณ์หรือสายงานที่เราเรียนมาเขาต้องการคนเนี่ย ถ้าโชคดีก็ได้งานไปเนาะก็นั่นแหละทุกคนที่นอร์เวย์เปิดโอกาสให้ทุกคนนะทุกคนได้แสดง ศักยภาพเนาะของทุกทุกด้านนะถ้าคุณ สามารถที่จะนำเสนอหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือที่นอร์เวย์เขาจะเปิดโอกาสให้นะลีก็นะคือโชคดีมากที่มาอยู่นอร์เวย์ไม่คิดไปอยู่อเมริกาไม่คิดไปอยู่แถวฝรั่งเศสหรืออังกฤษก็ไม่น่าอยู่แล้วหมายถึงคือชีวิตคุณภาพชีวิตนะความเป็นอยู่อะทุกคนคือคือคือบอกเลยว่านอร์เวย์ค่าครองชีพสูงมากค่อนข้างสูงมากแต่เงินเดือนเราก็สูงตามลีบอกมาหลายคลิปแล้วเงินเดือนเราก็สูงตาม แล้วคือถ้าเราใช้แบบ รู้รู้รู้ว่าควรใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือสาวไทยบางคนน่ะทำงานหลายหลายที่นะทุกคนทำงานแบบเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อีกเพราะว่าเขาขยันไม่ใช่ว่าเขาแบบโอ้โหต้องทำเพราะว่าอยากได้เงินเพราะว่าต้องคือถ้าไม่ทำคืออดตายไม่ใช่นะผู้หญิงไทยหลายๆคนที่อยู่นอร์เวย์ที่ทำงานหนักๆทำงานเยอะๆเพราะว่า งานมันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายคือจะเออหัวหน้าไม่ได้กดดันอะไรมากมายแต่ว่าคือคิดว่ามีโอกาสแล้วทำก็ทำไปเพราะว่าเงินมันได้มาง่ายนะถ้าทำงานเนี่ยเงินได้เข้ากระเป๋าเนาะนั่นแหละค่ะทุกคนลีก็มาบอกว่าโชคดีค่ะแนะนำพี่ๆเพื่อนน้องๆที่อยากจะมาอยู่เลือกแถบยุโรปเหนือนะคะยุโรปเหนือหนุ่มๆนะหนุ่มตาน้ำข้าวก็นะก็น่าทุกคนลีหิวแล้ว ข้าวคงสุกแล้วได้ยินเสียงเด้งละหม้อข้าวเด้งถ้าทุกคนลีก็มานั่งคุยก่อนกินข้าวรอข้าวสุกค่ะแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนใหม่นะคะกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็มาพบกับลีอีกคลิปหน้า อ่าลีตั้งใจว่าอาจจะนานแล้วนะทุกคนสามสี่ สามปีแล้วนะที่ลีไม่เคยไลฟ์สดสามสี่ปีตั้งแต่ทำ YouTube มาเนี่ยลีไม่เคยไลฟ์สดเลยเคยไลฟ์มาไลฟ์สดมาช่วงที่เก็บแต้มเนาะพอตอนนั้นก็ไม่ได้ไลฟ์สดมาเลยก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวลีจะมานั่งคุยนะคะเรื่องราวชีวิตว่าตั้งแต่อยู่เมืองไทยทำอะไรแล้วก็มาอยู่ที่นอร์เวย์ มาอยู่ได้ยังไงคือเรื่องราวชีวิตลีคือใครลีจะมาไลฟ์สดแล้วก็มานั่งคุยกันเนาะค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ